ย
เออไม่เป็นไร
ปากไม่ได้ทาเลย
มัดได้กี่วันแล้วเมย์
9 วัน 10 วันได้แล้วค่ะ
ประมาณวันหนึ่งประมาณกี่มัด
ช่วงนี้ทำใหม่ๆก็ประมาณ6-7 มัดค่ะ
6-7 มัดใช่ไหมต่อวันใช่ไหมประมาณเท่าไหร่ถ้าตีเป็นเงินวอน
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ประมาณ120,000 140,000ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
120,000 140,000 ก็ได้อยู่นะ3,000 กว่านะ
ใช่ค่ะ
อ๋อไหนลองมัดให้ดูหน่อยสิ
อุ๊ยหนูยังมัดไม่ค่อยเก่ง
<laughs> เนี่ยพาคนใหม่มาดู
ยังมัดไม่ค่อยเก่งเลย
วิธีการมัด
ต้องไปดูของแม่
6-7 มัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่ายังใหม่เนาะเพิ่งมัดได้ไม่กี่วันใช่ไหม
ใช่ แล้วก็เพิ่งมาทำงานได้เท่าไหร่หลังยัง
ก็ถือว่าดีแล้ว
อ่อนแอ
เมย์เป็นคนจังหวัดอะไรนะ
ระยองค่ะ
เป็นคนระยอง
ใช่
คนระยองไม่ค่อยเห็นนะคนระยองมาทำงาน
ไม่ค่อยเห็นหรอกพี่หนูอาจจะเป็นคนแรก
ใช่ไหม
<laughs> ที่มา
อยู่อำเภออะไรระยองอ่ะ
เมืองเลยค่ะ
อำเภอเมืองระยองเลย
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่ทำรายวันนะหรืออยากเหมามากกว่า
อยากเหมามากกว่าค่ะพี่หนูขี้เกียจไปฟังคนเร่ง <laughs> ใช่ค่ะอย่างเมื่อวานอ่ะปาร์ตี้ดึกก็ไม่ได้แค่4
ใช่ไหมเราบังคับตัวเองใช่ป่ะ
ไม้ก็นอนสบาย
เมย์มาเกาหลีได้กี่เดือนละ
อ่า 7 ธันวาครบ2 เดือนค่ะ
7 ธันวาครบ2 เดือน
ใช่ใช่
จากที่พี่ไปรับมานะ
ใช่
เกือบปีละ
โอ้แป๊บเดียวเหมือนกันนะ2 เดือน
เกือบปีแป๊บเดียวแป๊บเดียวเกือบปี
แป๊บเดียว
<laughs>
ละ7 ธันวาก็มาก่อนผมไม่กี่วัน
ใช่ไม่กี่วันเองค่ะ
ผมมาธันวาเหมือนกัน
คืองานรายวันก็มีแต่ว่าเราอยากจะลองเหมาดูใช่ไหม
ใช่หนูขอเอง <laughs> เขาก็จะให้หนูเข้าโรงงานแหละเพราะว่าได้คนใหม่
เข้างานกี่โมงเลิกกี่โมงอะเมย์
ประมาณ7:30ค่ะเลิก4:30
7:30เลิก4:30ก็ได้ละ 120,000 120,000 130,000 140,000ใช่ไหม
ได้ก่อนโรงงานอีกนะ ใช่ถ้ารายวันได้แค่แสนเดียว
รายวันได้แค่แสนเดียวก็ใช่อยู่เนาะ
<laughs>
อันนี้เราบังคับตัวเองอะนะ
ใช่ค่ะ
อยากได้เยอะก็เร่ง เนี่ยเด็กใหม่ดูไว้นะแล้วแต่ความชอบนะ
มีคนนี่ <laughs> หนูว่าทุกคนทำได้ถ้าหนูทำได้
<laughs> น้องเมย์นะครับคนระยอง ไม่ค่อยเห็นคนระยอง
ไม่ค่อยมีใครคนลำบากหรอกพี่
ใช่ไหมอันนู้นคนจังหวัดอะไรครับ
สุโขทัย
อ้าว <laughs>
สุโขทัย
สุโขทัย นู่นโอ้โห
สุโขทัยหลังแสง
งานเหมามัดประกาศนะครับตอนนี้กำลังขมักเขม้นกันนะครับ สภาพอากาศเป็นไงเมย์รู้สึก ปรับตัวได้ไหม
ตอนเช้าหนาวหนาวจนไม่อยากทำเลยพี่
ใช่ไหมตอนเช้าหนาวมากใช่ไหม
แต่พอทำแค่ไม่ถึง5 นาที หายเลยร้อนเลย
โรงงานแป๊บเดียวร้อนเลย
ร้อนเลย แล้วแดดไม่ค่อยออกนะคะช่วงเนี้ย
ก็ถือว่าทำงานเพลินๆใช่ไหม
เวลาไปเร็วพี่เพราะได้ไม่กี่มัดเองจะหมดเวลาแล้ว
มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่อยู่ไทยไหม ฮะคนที่อยากจะมาเกาหลีอะ
ใจล้วนๆค่ะใช้ความอดทนนี้ล้วนๆใช่
<laughs> เสี่ยงด้วยนะ
อดทนล้วนๆเลยตอนนี้
แล้วก็ต้องอดทนมากๆเลย
<laughs>
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับผม